สวัสดี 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 เงอเพื่อนเพื่อนทาง YouTube ลิเกหลงโรง มันคืออะไร เงย <laughs> ต่ออีก อันนี้มันคือกระเทียมกับหอม แล้วจะทำอะไร <laughs> เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้า เราปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เราก็ เอาลูก ไปสองลูก ก้อนดินน่ะที่เราปั้นทำเป็นลูก ตุ่ม ไปยิงเลยสองลูก ผลปรากฏว่า จับไม่หมดน่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าโม บ้าสองลูกเอง ก็ได้ปลาเนี่ย ปลา เนื้ออ่อนราคาแพงมา ไม่เคยได้นะ ปีนี้มาได้ นับดูแล้วเจ็ดตัว นี่นี่นี่ เจ็ดตัว เราก็ปิ้ง มันด้วยนะเสียงนะแชะนะ แชะ ก็ได้เป็นเกือบ ได้หลาย นี่แหละทั้งปลาดุกปลาช่อนปลาขาว ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยนี่สองสองแหนะสองตุ้ม สองเทือ ปีรางภาษาเขมรบางปีสำนัน ภาษาเขมรสุรินทร์อ่ะคุณ อยู่สุรินทร์บอกแมน สุรินทร์ประเทศไทยบ้านฉัน แล้วจะทำอะไร ปิ้ง ปิ้งเสร็จแล้วเราก็จะตำพริก ไอ้นี้ หอมกระเทียมนี่มันจะหอม ตำพริก แล้วก็จะแจว เออแจวอะไรล่ะแจวผัก ผักกาดเขียว มันจะได้แทงจมูกหน่อย ใช่ไหมล่ะ แล้วอร่อยไหมล่ะ เราคาดว่านะเออเชฟจันดีนี่นะคาดว่า อร่อย <laughs> มันต้อง เชียร์ตัวเองหน่อยแหละคนอื่นก็ยากหน่อยแหละเออแต่บางคนเขาก็แชร์ให้นี่ใช่เพลงปราสาทภูมิปนเนียงดาวทม หรือเพลงมหัศจรรย์หลวงปู่สวงเขาก็แชร์ให้ เพลงอะไรอีกที่เขาแชร์นะเพลงระวังกัดขวาง เออฝากเพื่อนๆ ถ้ามีสปอนเซอร์ ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์ ก็จะเป็นยาชูกำลังให้กับช่องเราได้ทำคลิปต่อไป นี่คือผลงานของการปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเอาไปสองลูกตู้มาเลยจับไม่หมด ก๋วยเตี๋ยวคุณ คำถามก๋วยเตี๋ยวคุณ อร่อยไหมล่ะ เพื่อนๆก็ลองมาชิมดูโว้ย นี่ฉันอยู่ถึงอเมริกา <laughs> เพื่อนบางคนเขาอยู่นู่น อยู่เกาหลีก็มี อยู่ต่าง ประเทศ รวมไปถึงประเทศไทยโอ้เพื่อนๆเฟซเราเยอะทุกระดับ เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือปลาเนื้ออ่อน ล้วนๆเลย ว่าจะตำน้ำพริกกินข้าวเช้า ข้าวเช้า อ๋อยังไม่ได้รับประทาน เวลาช่วงนี้ก็ สิบโมงกว่าแล้วโอ้โหก็กินสายนี่ ก็เป็น เป็นประจำอยู่แล้วเรารับประทานประจำอยู่สิบกว่าๆเนี่ยสิบเอ็ดกว่า บางวันนู่นไปกินข้าวเช้า บ่ายสามโมงพวกมาถ่ายละครบ้าไม่ยอมปรึกษาเรา แม้แต่คำเดียวมันก็เลย ไอเราก็ บางวันนะบางวัน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะเอาแค่นี้ดีกว่าถ้าเราจะตามนู่นตามนี่วันนี้มันจะ นานเกินไป เอาเป็นว่านี่คือการปิ้งปลาเนื้ออ่อนที่ เราปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราก็เอาไปยิงเลย สองดอก สอง เอาแหไป ลงตามคลองนะตามจองรองนั่นแหละ เขาเรียกว่าคลองจองรองภาษาเขมรสุรินทร์ อ่ะ มามากินด้วยกันนะวันหลังก็เชิญเด้อถ้าอยากจะมาอาหารตามสั่งของเราก็มี ส้มตำตำเขมรตำสวยตำซั่วตำ อะไรตำป่า อาหารตามสั่งมีผัดราดหน้าสุกี้สุ สุกี้ ผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าเออนี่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 นะ ฝาก เพื่อนๆด้วยว่าถ้ามาสุรินทร์ครั้งใด มาวะ มาที่บ้านฉันที่ร้านฉันแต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 ่แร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 น ปิ้งปลาเนื้ออ่อนจ้าสดสดจากข้างคลองจุ๊บจุ๊บ